อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่านนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะมาเรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรม Zoom อะค่ะ อันดับแรกก็คือจะต้องโหลดโปรแกรม Zoom มาใช้ให้เป็นก่อนนะคะ ทีนี้ที่ส้มใช้อยู่ตอนนี้เป็นเครื่องบน iPad แต่ว่าบน Android เนี่ยก็ใช้วิธีคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนทีละอย่างอะเริ่มที่ iPad กับ Android ก่อนที่จะไปที่โน้ตบุ๊กนะคะ ถ้าเป็นของ <coughs> ทางค่าย Apple เนี่ย ก็เข้ามาที่ App Store นะคะ search หาคำว่า Zoom Android ก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ search หาคำว่า Zoom เหมือนกันเลย เราก็จะเจอเห็นไหมคะ ที่เขียนว่า Zoom Cloud Meeting นะคะอ่า Zoom Cloud Meeting เราก็ทำการดาวน์โหลดมันมาเลยนะคะ ดาวน์โหลดมาเลย พอดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom เสร็จแล้วนะคะ ก็ทีนี้เราจะเข้าไปในโปรแกรม Zoom ก็ทำการเปิดนะคะอ่าก็จะมาเจอหน้าจอแบบนี้ ถ้าใครที่ใช้โปรแกรม Zoom เป็นครั้งแรกนะคะ ให้ทำการ sign up ก่อนอ่าเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดไปอ่ะอ่าส้มก็จะใส่วันเดือนปีเกิดของส้มไปนะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ อันนี้เป็นพศอยู่แล้วนะ พศ นี่เรียบร้อย confirm ไปนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็ใส่อีเมล address แล้วก็ชื่อนามสกุลเราลงไป สมมติส้มลองใส่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ของส้มเนี่ย มีเอ่อ account อยู่แล้วนะ คือมี คือสมัคร เคยสมัครไปแล้วนะคะ ของส้มอ่ะมันจะสมัครอีกไม่น่าจะได้หรอก แต่ว่าทำให้ดู อันนี้ก็ใส่ชื่อไปเลยค่ะ เบื้องต้นอย่างของส้มอ่ะ ใส่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าที่ส้มเห็นในโปรแกรม Zoom ทุกคนน่ะ มันขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส้มว่าภาษาไทยมันอาจจะไม่แน่ใจจริงๆว่ามันได้ไหม อ่ะ ก็ใส่ไปนะคะ กด agree แล้วก็ sign up ไปนะคะ แต่ของของทุกคนอื่นอาจจะได้ แต่ว่าของส้มอาจจะยังอาจจะไม่ได้ เพราะส้มเคยสมัครไปแล้ว ก็ลองทำตามขั้นตอนไปเลยนะคะ อ่า แต่ของอีเมลส้มมันสมัครไปแล้วนะ อ่า ทีนี้เราจะมาทำการ sign in กันนะคะ ส้มก็จะ sign in เข้าไปตรงนี้นะคะ ด้วยอีเมลที่ส้มสมัครไปแล้ว อืม อ๋อ เขียนผิด อ่า ค่ะ อ๋อ ยังเขียนผิดอยู่เลย at gmail นะคะ โทษทีค่ะ dot com แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะคะ ที่เราสมัครนั่นแหละ โอเค เราก็จะเข้ามาสู่หน้าหน้าจอนี้นะคะ ก็เป็นหน้าจอของโปรแกรม Zoom และซึ่งจะหน้าจอเหมือนกันเลยทั้งในตัว Android นะคะ แล้วก็ ทั้งในถ้าเป็นของส้มบน iPad ใน iPad มันจะหน้าเป็นอย่างนี้อยู่ละ โอเคนะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกก่อนนะ ส่วนวิธีการใช้เดี๋ยวส้มมาอธิบายอีกทีนึง ทีนี้ขออธิบายสำหรับคนที่ ใช้ ใช้งานบนเขาเรียกว่าอะไร ใช้งานบน เครื่อง พี ซี บ้างนะคะ บนเครื่อง พี ซี อ่ะ ก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Zoom ไปเลยนะคะ มันจะขึ้นที่เว็บของ zoom dot u s เดี๋ยวนะ zoom dot u s นะคะ แต่ของส้มเนี่ยเห็นไหมพอเราใช้ iPad มันจะพยายามให้เราใช้แอปพลิเคชัน ถ้าคนที่ใช้ เครื่องมืออื่นนี่เข้ามาที่ Zoom มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อ่า เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็ ทำการ sign up นะคะ ไป ส่วนใครที่อยากจะโหลดโปรแกรม Zoom จริงๆอ่ะ วิธีที่เสถียรที่สุดแหละได้ใช้งานได้แบบดีที่สุดคือต้องโหลดโปรแกรม Zoom มาลงคอมพิวเตอร์ไปเลยนะคะ มันก็จะมีตัวโปรแกรมให้โหลด อยู่ ซึ่งถ้าต้องการนะเดี๋ยวส้มจะ ไปใช้คอมพิวเตอร์เปิดแล้วแชร์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ แชร์ให้อีกทีหนึ่งอ่ะ ทีนี้มาที่หน้านี้ก็ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ คือทำการ sign up เหมือนเมื่อกี้ที่ส้มอธิบายไปนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลทั้งหลายมันก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นน่ะ เราก็พอทำเสร็จแล้วอ่ะ เราก็มา sign in เราก็มา sign in นะคะ ของส้มมา sign in ไปแล้ว เอ้ย ของส้มมีข้อมูลอยู่แล้ว เพราะว่าใช้โปรแกรมนี้สอนอยู่แล้วนะคะ sign in เข้าไปปุ๊บ นี่ เห็นไหมคะ มองตรงมุมขวา มันจะเป็นรูปหน้าส้มอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันขึ้นว่า basic เพราะว่าส้มไม่ได้ใช้แบบจ่ายเงินนะคะ คือถ้าคนที่ใช้แบบจ่ายเงินกับไม่จ่ายเงินต่างกันยังไง คนที่ใช้แบบที่จ่ายเงินนะคะ เอ่อ มันจะสามารถประชุมแบบได้ทีละหลายๆคน โดยที่ ไม่มีการแบบตัดคือต่อเนื่องอะค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้จ่ายเงินนะคะ มันจะตัดภายใน สี่สิบ นาทีสำหรับการประชุมที่ มีคนตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป นั่นแปลว่าถ้า สอง คนตัวต่อตัวเนี่ยก็คุยได้เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่มีปัญหา เนี่ยค่ะ เบื้องต้นอยากให้ไปลองลงโปรแกรม Zoom ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองมาหัดใช้โปรแกรมด้วยกันค่ะ